ปัญจวัคคียสูตรว่าด้วยลักษณะแห่งอนัตตาสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนะปาอิสิปตนะมฤคคทายวันใกล้รพระนครพาราณสีณนะที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุเป็นจวัค,คีแล้วตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย รูปมิใช่ตัวตนก็หากว่ารูปนี้จักเป็นตัวตนแล้วไสรูปนี้ก็จักไม่เป็นไปเพื่ออาพาธทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในรูปว่าขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยก็เพราะเหตุที่รูปมิใช่ตัวตน ฉะนั้นรูปจึงเป็นไปเพื่ออา,าพาธและไม่ได้ตามความปรารถนาในรูปว่าขอรูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูกรภิกษุทั้งหลายเวทนามิใช่ตัวตนก็หากเวทนานี้จากเป็นตัวตนแล้วไซเวทนา ก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาว่าขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยก็เพราะเหตุที่เวทนามิใช่ตัวตนฉะนั้นเวทนาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและ ไม่ได้ตามความปรารถนาในเวทนาว่าขอเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัญญามิใช่ตัวตนก็หากสัญญานี้จากเป็นตัวตนแล้วใสสัญญาก็คงไม่เป็นไปเพื่ออา,าพาธ ทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในสัญญาว่าขอสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยก็เพราะเหตุที่สัญญามมิใช่ตัวตนฉะนั้นสัญญาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและไม่ได้ตามความปรารถนาในสัญญาว่าขอสัญญาของเรา ยงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูกรพิกษุทั้งหลายสังขารมิใช่ตัวตนก็หากสังขารน,นี้จักเป็นตัวตนแล้วไซสังขารก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในสังขารว่าขอสังขารของเรา จงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยก็เพราะเหตุที่สังขารมิใช่ตัวตนฉะนั้นสังขารจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและไม่ได้ตามความปรารถนาในสังขารว่าขอสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูกอรภิกษุทั้งหลาย วิญญาณมิใช่ตัวตนก็หากวิญญาณน,นี้จักเป็นตัวตนแล้วไซวิญญาณก็คงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธทั้งยังจะได้ตามความปรารถนาในวิญญาณว่าขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยก็เพราะเหตุที่วิญญาณมิใช่ตัวตน ฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออา,าพาธและไม่ได้ตามความปรารถนาในวิญญาณว่าขอวิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลยดูกรภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นฉนรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าไม่เที่ยงพระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุกเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นตัวตนของเราไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้าดูกรภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไนเวทนานะสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงพระเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือสุกเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าค่าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นตัวตนของเราไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าค่าดูกรภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละ รูปอย่างไรอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตทั้งที่อยู่ในที่ไกลหรือใกล้รูปทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่น ไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตทั้งที่อยู่ไกลหรือใกล้เวทนาทั้งหมดนั้น เธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอก หยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตทั้งที่อยู่ไกลหรือใกล้สัญญาทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราสังขาเรเห่าใดเหล่าหนึง่ง ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตทั้งที่อยู่ไกลหรือใกล้สังขารทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันเป็นภายในหรือภายนอกหยาบหรือละเอียดเลวหรือประณีตทั้งที่อยู่ไกลหรือใกล้วิญญาณทั้งหมดนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดูกรภิกษุทั้งหลายอริยะสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปแม้ในเวทนาแม้ในสัญญาแม้ในสังขาร แม้ในวิญญาณเมื่อเบอร์นายย่อมคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้นเมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วโรมจันอยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสอนัตตลกคณะสูตรนี้จบลงแล้วภิกษุเบญจวคีต่างมีใจยินดีชื่นชมพระภาสิทธ์ของพระผู้มีพระภาคก็แหละเมื่อพระผู้มีพระภาคกำลังจัดไวยากรณ์ภาสิทธ์นี้อยู่ภิกษุปัญจวคัคคีก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่น